เฮ้ย
อะไร
มังกรหาย
หายไปได้ยังไง
เฮ้ย ไหนบอกว่าจะเล่นกันเบาๆ เราเลยลองไปดูข้างหลังรถขอบอกสิ่งที่เราเจอนั้นมันน่ากลัวมาก
อะไรอ่ะ
นั่นก็คือ
อะไรอ่ะ
เรื่องแย่ๆที่มักจะเจอในหอพักนักเรียนหญิง
เพื่อนๆคะมีใครอยู่หอพักโรงเรียนบ้างคะหรือคนที่ไม่เคยอยู่หรืออยากจะอยู่ดูคลิปนี้นะคะแล้วจะรู้ว่าหอพักนักเรียนนั้นอาจจะไม่สนุกเหมือนที่คิดแต่ก่อนที่จะชมคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันก่อนนะคะเมื่อขอไลค์สัก10,000แล้วละกันค่ะถ้ากดไลค์แล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
เพื่อนวางแผนแกล้ง
เฮ้ยไปโรงเรียนเหนื่อยจังเลยเนาะเหนื่อยจริง่อ่ะแบบทำงานหนักมาก
ใช ฝนก็ตกมาก
หยุด ฉันมีเกมมาให้จริงเหรอใครไปถึงเตียงก่อนคนนั้นชนะเฮ้ย
เกมอะไรอ่ะ
โอ้ย เจ็บอ่ะนี่พวกเธอวางแผนแกล้งเราเหรอเอาซะเจ็บเลย
แน่นอนขำหนักมากเลยจะเข้าช่องตรงกลางเป๊ะ
ใช่ แบบโอ้โหแบบมันขำจริงๆอ่ะแบบ
ห้องโคตรรกสกปรก
อร่อยมากเลยอ่ะโอ้โห
โอ๊ยตายแล้
ห้องคนหรือเธอเอาหมามาเลี้ยงนี่ขนาดข้างนอกยังสกปรกเลยแล้วทำไมพวกเธอไม่กวาดเนี่ย
ว ทำไมถึงไม่ช่วยกันกวาดบ้างล่ะฮะ
ใช่วันนี้เป็นพวกเธอด้วย
ก็เราขี้เกียจอ่ะ
เรา
แล้วทำไมเธอไม่ช่วยกันกวาดอ่ะ
เหนื่อยนะเราก็กลับมาจากโรงเรียนเราแบ่งเวรกันแล้วไม่ใช่หรอ
แต่วันนี้เวรเธอนะ
ใช่ วันนี้เวรเธอ
เวรเธอแหละเวรเธอแหละเวรเธอแหละ
โอ๊ย ข้างนอกสกปรกอย่างนี้คุณจะด่าไหมเนี่ย
ด่าสิด่าพวกเธอแหละเวรเธอ
เช่นเวรใครพวกเราจัดเวรกันแล้ว
ไม่นั้นวันนี้ ทำเวรกัน4 คนเลย
เอาไหม
ก็ ขอกินให้เสร็จ โอ้ย
ไม่ต้องกินเลยไม่ทำความสะอาดก่อนเลย
นี่ถูกคนพวกเธอต้องรับผิดชอบด้วยงั้นพวกเราสองคนจัดที่นอนกวาดพื้นจัดตารางสอนจัดตู้เสื้อผ้าถูพื้นกวาดบ้านโอเคส่วนเราแค่ปิดหน้าต่างโอเคนะ
เฮ้ยอย่าสิ
โอเค
ชอบเล่าเรื่องหลอนๆ
รู้ไหม
อะไรเหรอ
เราเคยเจออยู่ครั้งหนึ่ง
เจออะไร
เมื่อวานก่อน เราจะกลับมาหอพักเรานั่งรถเมล์สายกทม
กทมอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นแหละ เราอะขึ้นรถไฟเอ้ยรถเมล์ เรานั่งแถวหน้าสุด ขอบอกว่ามันนานมากกว่าจะถึงบ้านเราอะกว่าจะถึงหอพักเนี่ยมันนานมากตื่นขึ้นมาอีกทีไม่รู้กลับมาประเทศไหนแต่ตื่นขึ้นมาอีกทีคือ ไม่เห็นใครสักคนแล้ว
แล้วเขาไปไหนหมดล่ะ
ทุกคนหายไปหมด แม้แต่คนนั่งข้างๆคนนั่งหลังเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่หรือหมาแมวหายหมดคนขับไม่อยู่รถก็เคลื่อนที่แล้วก็งงว่ารถเคลื่อนที่ได้ไง ในเมื่อที่คนขับไม่อยู่
ลุง
เราเลยลองไปดูข้างหลังรถขอบอกสิ่งที่เราเจอนั้นมันน่ากลัวมาก
อะไรอ่ะ
นั่นก็คือ
อะไรอ่ะ
คนทุกคนอยู่บนรถกำลังดันรถอยู่ให้ไปเนื่องจากน้ำมันหมด
เฮ้ย โอ้ย มุกอะไรของเธอเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่มุกมันเป็นเรื่องจริง
โอ้ยตกใจหมดเล
ตกใจหมดเลย
ย มา
ออกไป ออกไป ลง ลง ไอรอนแมนสู้ไอรอนแมนไอรอนแมน ตายเนี่ย
โอ๊ยหลอกเราซะแบบนี้เลยเหรอ
แล้วก็กลัวหมดเลย
ห้องน้ำโคตรโสโครก
พวกเรา
ว่าไง
มาอาบน้ำในห้องนั้นด้วยกันปะ
ได้
เฮ้ยพวกคุณมาดูเร็ว
เฮ้ย
นั่นเรามาช่วยเก็บกวาดกันไหม
น่าเกลียดอะเดี๋ยว
น้ำลายอะไรเนี่ยใครมาขี้หรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ เอ๊ะมันดูเหมือนเป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะ
หรือว่าน่าจะเป็นน้ำลายหมาไอ้นั้นหรือเปล่า
ไปน้ำอะไรก็รู้สิ
อี
น่ารังเกียจ
น่าเกลียดที่สุดที่ฉันเคยพบเจอ
เก็บใส่แก้วเลยนะทุกคน
อีโอ๊ย
โอ้แต่มันนุ่มเหมือนกันนะเนี่ย
น่าเกลียดนุ่ม
โอ๊ย
ดูสิ
เธอก็ไปเล่นคนเดียวเราไป
เฮ้ยไม่เอาอ่ะน่าเกลียดโอ้ยแต่มันน่ารักจริงนี่
น่ารักบ้าอะไรมันเหมือนกับตัว
อีนี่เนี่ย
สลาม
สลาม
มันยิ่งน่าเกลียดกว่าสลามอ่ะ
มันคือสลามเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โดนขโมยของ
โอ้ยน่ารักจังเลย ตุ๊กตุนของเรา เดี๋ยวเราขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ไอรอนแมนอยู่ดีๆนะ
เฮ้ยเหนื่อยจังเลย
เหนื่อยจังเลย รอฉันด้วย มาเรามานอนพักดีกว่า
ใช่
เจ็บเจ็บเจ็บ
มาแล้ว
อ้าวหายไปไหน
อ้าวมาช้าจังเลยนะเนี่ยผมก็ยุ่งนี่ตุ๊กตาใหม่เราในตุ๊กตาของเธอล่ะที่เธอบอกจะมาโชว์
ไอรอนแมน
ของฉันก็
เฮ้ย
อะไรอะไร
มังกรหาย
หายไปได้ยังไง
หายไป
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ของเรา
มังกรมังกรอะไรล่ะเราไม่รู้เรื่องเลย
เธอขโมยใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้ของเรา
ไม่ใช่
เธอขโมยไอ้มังกรใช่ไหม
ไม่ใช่อันเนี้ยเราเพิ่งกลับมาเมื่อกี้เอง
เธอขโมยมังกรของเราใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยเนาะเราไม่ได้ทำอะไรตัวเรา
พีซขโมยมังกรของเราใช่ไหม
ไม่ใช่
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เอามา
เราจะหาค้นกับพวกเธอ
ได้เล
เชิ ญเลย
ย
เดี๋ยวค้นตัวนี้ก่อนมีไหม
มีแต่หนังสือเห็นไหม
ทำไมเธอขี้งกจังเลยไม่ให้ไอรอนแมนแล้วก็ไม่ให้นั่นด้วย ไม่มีเลยมันหายไปไหนเนี่ย
แล้วเราจะทำไงดีล่ะ
ไม่รู้
หวัดดีไหม
เอา
ใช่ไหมเป็นไรคะ
เห็นมังกรของพี่บัวไหมอ่ะ
อะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
ยายใหม่เห็นยายใหม่เห็นมังกรของพี่บัวไหมคะเดี๋ยว
ได้ ข้างหลังอะไรเนี่ย
มังกรพี่บัว ออกมา
กรี๊ดลั่นตอนไฟดับ
วันพรุ่งนี้มีกิจกรรมเลือกชุดเยอะๆเลยจ้ะเลือกชุดที่สวยที่สุดเลย
ไอรอนแมนลุย ยา นี่แหละนี่แหละ
โอ๊ย
ไฟเปิดไม่
ไฟลัดวงจรแน่เลย
ไฟมันเปิดปิดเนี่ยไม่ไหวแล้วน่ากลัวเกินไปแล้ว
ทีหลังไม่อยู่แล้ว
ฉันว่าเราไม่อยากฉันว่าเราไม่ควรแตกแยกกันนะเราก็เลยควรอยู่ติดๆกัน
อยู่ใกล้ๆดีกว่า
อยู่ติดๆกันดีกว่าไม่ควรแยกกันหรอกเหรอ
งั้นพอเราเล่นนี้ไหม
เฮ้ยเราไปเจอที่อะไรกัน
เพื่อนแอบมากินขนม
ไม่มีใคร ขนมเรา ไปแอบดีกว่า พี่แท มาแล้วจ้า
งานนี้เสร็จแน่ นี่ไง คอนเน่ อร่อยอ่ะ
เฮ้ย เอาคืนมา
ไปไอ้ No
เพื่อนชอบกวน
เฮ้ยพวกเราเล่นสงครามหมอนกันไหมมาเอาสิ
โอ๊ย
อะไร
เราจะอ่านหนังสือ
แล้วทำไมล่ะ
มีปัญหาไหม
เสียงดังหนวกหู
โอ๊ย แล้วทำไเธอก็พูดกันนะ
เราจะอ่านหนังสือ
โอเค งั้นเราเล่นกันเบาๆก็ได้
มาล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 า
เฮ้ย ไหนบอกว่าจะเล่นกันเบาๆ
เบาๆไงเบามากเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ นี่แหละ
ปัญหาใหญ่น้ำไม่ไหล
เฮ้ย น้ำไม่ไหลอ่ะ ต้องเขียนป้ายไว้ก่อนว่าห้ามเปิด อุ้ยอะไรเนี่ยน้ำลายเลี่ยนเหรอทุกคน
นะ
น้ำไม่ไหลอ่ะ
โอ้ เนี่ยไม่ไหลตั้งแต่เช้าแล้วนะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่
โหยจะอาบน้ำไงเนี่ย
เราไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่วันศุกร์ก่อนนู่นเนี่ย
ฮะว่าทำไม เฮ้ย ว่าทำไมช่วงนี้เราจามบ่อย
ก็ฝุ่นเยอะแล้วแถมตัวเราเหม็น
อยู่หอพักนี้ลำบากจริงๆเลยนะ เรื่องน้ำไม่ไหลเนี่ย โอ๊ยลำบากจริงๆ
ใช่
เซอร์ไพรส์ Happy Birthday
Happy birthday to you. Happy birthday
โอ้ยไม่ใช่น้อง
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เป่าเลยจ้า เป่าเลย ไม่ใช่น้องไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนๆคะสนุกกันบ้างไหมเอ่ยถ้าเพื่อนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็บอกเล่าเรื่องราวมาได้นะคะเกี่ยวกับประสบการณ์ตนเองที่เคยพักอยู่ในหอพักนักเรียนและถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะและอยากให้ทำคลิปโรงเรียนหรรษาอะไรแล้วก็คอมเมนต์มาเลยค่ะไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย